รีวิวผักกาดเขียวปลีดองค่ะทุกคน นี่ค่ะ ที่ทำที่เราดองไว้วันนั้นนะคะ วันนี้เปิดออกมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาให้ดูก่อนนะคะ ขออนุญาตขยับแป๊บนึงค่ะ เป็นไหมเนาะหน้าตาจะเป็นเช่นไร นี่ค่ะ โอ้ หน้าตาดีนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลย กลิ่นผักดองหอมฟุ้งเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีใครอยากลองชิมไหมเอ่ย ใช้ข้าวเหนียวดำนะคะในการหมักดอง อู้ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะ ตัวที่น้ำท่วม สีสัน นี่ผักกาดดองนะคะ ผักกาดเขียวปลีดองที่เราทำไว้นะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นอยู่นะคะทุกคน หน้าตาน่าทานกลิ่นหอมเลยค่ะ เราใช้ข้าวเหนียวดำนะคะ ในการผสมหมักดองลงไป นี่ค่ะ ผักกาดเขียวปลีที่เราดองไว้ค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ